จัดอันดับตัวละครปากร้ายที่คุณรัก
ไม่รัก
ไฮบาระไอครับ
โอ้ ผมว่าขึ้นสามไปเลย
โอ้แต่น้องเขาด่าเจ็บอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ซึกิชิมะเคครับ
<laughs> กูไม่ชอบหน้ามึงลงสิบไปเลย เกลียดแม่ง
<laughs> โทกิโทมุอิจิโร่ครับ
เฮ้ย ผมว่ามันคือมันด่าแบบไอ้นี่ดีให้ด่าให้คิดอ่ะ เออ เอาห้าไป เอาห้าไป
แล้วคนนี้ด่าให้คิดหรือเปล่าอย่างบาคุโกคาสกิครับ
ผมลงมีสิบเอ็ดไหม
ไม่มี
เอาเก้าไป
อิโตชิลินครับจากบูล็อก
ไอ้นักบอลลิ้นยาวอะนะ
อ่า
ไม่ไม่ชอบลิ้นมันเอาลงแปดไป
คาม่าอากาบาเนะครับ
ไม่ชอบอ่ะเจ็ดไป
เหมาเหมาครับ
เฮ้ย ได้อยู่สี่เลย เฮ้ย หรือสองดีวะ
เอาไงเอาไงลังเลเหรอลังเล
อ่าสี่สี่สี่
โอคิตะโชโกครับ
เฮ้ยชอบมันอะกวนตีนดี เอาหกไป
รีไวแอคแมนครับ
เฮ้ย เขามีหลักการนะเว้ย คือถึงเขาด่าแต่เขาแบบเขาจริงจังอ่ะ
เออ
ผมให้สองเลย
งั้นคนที่หนึ่งคือคนนี้เลยนะ
คนนี้
คนนี้คือคุราปิก้าครับ
เฮ้ย ได้อยู่ เราไม่ได้สักแมงมุมไว้บนตัวเขาก็ไม่ทำอะไรกันเราหรอก
โอ้โห
เออ